สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ นี่แหละครับ อยู่หม่องข้างๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองมาซิมเบิ่งไข่นะครับพี่น้องครับ โอ้ แม่ค้าเพิ่นนั่งหันหลังให้ เอา สวัสดีครับแม่ค้า สวัสดีครับ เอา มีไข่แบบ อันนี้คือแบบว่าย่างบ่ครับตัวนี้
ค่ะ อันนี้ย่าง
เขาเอิ้นไข่หยังบ่ครับเนี่ย
ไข่ข้าว
ไข่ข้าวบ่ครับ เอา ผมสิเอาแบบย่างเด้อ เอามาลองเบิ่ง เอา
ย่างหรือนึ่งไหมคะ
เออ เอา โอ้ นี่เขาเอิ้นนึ่งบ่ครับเนี่ย ไม้ละจักบาทครับแม่ค้า
20 ค่ะ
20 บ่ เอ้า ผมสิลองกินเบิ่งเลยตัวนี้บ่ครับเนี่ย สุกแล้วบ่ครับเนี่ย
สุกเรียบร้อยแล้ว
โอ้ คุณผู้ชมครับ เป็นตาแซ่บ เอาราดน้ำจิ้มให้ผมแหน่ ผมสิลองซิมอยู่นี่เลย ร้อนๆ เลยนะครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็แบบปิ้งบ่ครับเนี่ย แบบย่าง
นึ่งแล้วก็ไปย่าง
โอ้ย นึ่งแล้วก็ย่าง อันนี้แบบนึ่งเลยเนาะ มีแบบเป็นโตพร้อมเนาะ มา คุณผู้ชมครับ ผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้ว่ามันสิเป็นจั่งใดรสชาติ รสเด็ดมากครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ แต่ว่าเอาน้ำมาให้ก่อนเด้อครับเด้อบาดนี้ น้ำสิติดคอเด้อ เป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งเด้อบาดนี้ โอ้ย ฮ้อนๆ ติดคอครับพี่น้อง แต่ว่าแซ่บนะครับพี่น้องครับ ใผอยากมากันหน้าที่ว่าการอำเภอเด้อพี่น้อง เอาไปแล้วครับพี่น้อง